ครับวันนี้เรามาทดลองขับตัวจริงกัน รุ่นไหนครับนี่อ่าเดี๋ยวถามถามเซลล์ก่อน top sales ก่อน
อ่ารุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นอ่า Seal ไฟว์นะครับ DM-i นะครับผม
จริงๆเนี่ยไม่ค่อยเห็นเนาะรถไฟฟ้าที่เป็นตัวซีดานถูกไหมแล้วก็เป็นตั่ว
ใช
compact ประมาณนี้เนาะแต่โหอ่ะดูข้างในนี่อ่ะดูดู
ครับ ดูข้างในก่อน
สวยมากนะ ดูวัสดุสิ
โอเคครับเดี๋ยว
นี่ดู วัสดุนี่คือแบบนี่เป็นโครเมียมนะ แล้วก็ทำลายมาอย่างดีเนาะ
อืม
โอ้โห นี่แบบเหมือนเหมือนรถระระดับแบบก็เกือบล้านอะประมาณนี้สวยเลยในราคานี้ แล้วคอนโซลนี่เหมือนรถยุโรปเห็นไหม สิ่งดีของ BYD นะที่ผมชอบนะ คือมันมีในเรื่องของตัวปุ่มพวกนี้คือมันไม่ได้แบบถอดทุกอย่างไปอยู่ในหน้าจอหมดถูกปะ
ใช่ครับ
ตัวนี้มันก็เลยทำให้เวลาเราใช้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันยังเหมือนกับเป็นรถน้ำมันอยู่ คุ้นเคยอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ
จะปรับแอร์ปรับอะไรเนี่ยปรับตรงนี้เรามานั่งปรับหน้าจอเนี่ยมันทำให้เราลำบากในการขับขี่ อืมนี่แล้วดูหน้าจอเนี่ยชอบนะ ผมชอบนะที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นี่
อืมหรูหราดูแพง
รู้อืมแล้วจอใหญ่ถูกไหม
ครับ
อ่า ไม่เหมือนตอนอ่ะตัวต้นๆเนาะตอนที่มา BYD ยังเป็นจอเล็กๆนะอันนี้จอใหญ่มาให้เลย อันนี้หมุนได้ไหม
อันนี้หมุนไม่ได้ครับ
หมุนไม่ได้อ่าแต่ก็โอเคฮาร์ดวงฮาร์ดแวร์ก็เหมือนเดิมคุ้นเคยอยู่เนาะแต่ก็ใช้งานง่ายขึ้นอ่าโอเคอ่ะอันนี้มาเดี๋ยวเข้าเกียร์ตอนนี้เกียร์มันจะอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับหมุนไม่ได้ ใช่ครับ นะครับ
อันนี้แบบไม่ตัดเลยนะ ลอง take ไปเลยนี่ อันนี้เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ P โหมดมีกี่โหมดครับนี่เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับผม
นี่มี Sport Eco Normal อืมไปเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดูนะด้วยความรถไฟฟ้าเนอะตัว speed ต้นเนี่ยดีอยู่แล้ว คาด belt คาด belt แอร์เย็นนะใช้ได้เลยไปเดี๋ยวเราไปลอง test drive จริงกันดูนะ
รุ่นไหนครับเนี่ย
Seal ห้า
DM-i
DM-i ด้วยถูกไหม
ใช่ครับ ปลั๊กอินไฮบริดครับ โอเค
อ่าตอนนี้มีผู้โดยสารด้านหลังเพิ่มมาแต่ต้องคาด belt หน่อยนะ อันนี้ก็แปลว่าเป็นเซ็นเซอร์ในเรื่องของคาด belt ทุกจุดเหมือนเดิม
ทุกทุกจุดเหมือนเดิมครับ
อืม บางคนอาจจะรำคาญนะ แต่ผมชอบนะ เพราะว่าอะไรมันมันช่วยให้เราเนี่ย ป้องกันเนาะความปลอดภัยซึ่งถามว่าตัว
ใช่ครับ
BYD เนี่ยเขาก็เล็งเห็นตัวนี้แหละ ผมโอเคอ่ะ อืมมาเดี๋ยวลอง top speed กันดูว่าเร็วขนาดไหน อันนี้แบบคร่าวๆนะ ไม่ได้จริงจังนะไปอันนี้โหมด
สาม
normal ก่อน
ครับ
ไป